สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับก๊อตกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในช่องนานาสาระแนน่ารู้กับ Toyota การค่ะ วันนี้นะคะก๊อตจะมาแนะนำรถยนต์หนึ่งรุ่นค่ะ ที่มีการปรับปรุงใหม่ล่าสุดค่ะสำหรับรถ TOYOTA Camry ของเรานะคะ ใครอยากรู้นะคะว่า Camry เนี่ยมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราตามกันไปดูเลยค่ะ
รถ Camry ใหม่ที่อยู่กับก๊อตตอนนี้นะคะ เป็น สองจุดห้า เอช อี วี Premium Luxury ค่ะ เป็นระบบไฮบริดที่ช่วยประหยัดน้ำมันถึง ยี่สิบสามจุดแปด กิโลเมตรต่อลิตรค่ะ
การออกแบบภายนอกนะคะ ด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของไฟหน้าค่ะ ไฟหน้าเขาจะลบแถบสีฟ้าออกนะคะ ทำให้ไฟเนี่ยดูสวยทันสมัยมากขึ้น ส่วนกระจังหน้าค่ะ ออกแบบใหม่ค่ะ ทำให้รถเนี่ยมีความหรูหรา มีคิ้วโครเมียมมาให้ด้วย และลายล้อนะคะ ของเขาออกแบบมาใหม่มีขนาดขอบ สิบแปด ค่ะ ซึ่งของเดิมเป็นแค่ขอบ สิบเจ็ด เท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูทางด้านท้ายกันบ้างนะคะ ก็ทางด้านท้ายก็จะมีในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงไฟท้ายค่ะ เพิ่มแถบสีดำในโคมไฟท้ายนะคะ ทำให้รถเนี่ยมีความสปอร์ตสวยทันสมัยมากขึ้นค่ะ สำหรับภายในนะคะ ยังคงจัดเต็มในเรื่องของเทคโนโลยีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัว Memory Seats ค่ะ ที่สามารถบันทึกตำแหน่งเบาะพวงมาลัยและกระจกมองข้างได้ทั้งหมด สอง ตำแหน่งค่ะ และสำหรับ Camry ใหม่นี้นะคะ ที่เพิ่มเติมขึ้นมานะคะ เขาใส่มาให้ในเรื่องของกล้องมองรอบคันค่ะ แบบ Panoramic View ที่สามารถมองเห็นได้ทั้งมุมสูง และมุมฝั่งคนขับค่ะ ตรงนี้นะคะจะช่วยเพิ่มความปลอดภัยนะคะ และความสะดวกสบายเรามากขึ้นค่ะ ส่วนเครื่องเสียงของเขานะคะ มีขนาดหน้าจอใหญ่ขึ้นนะคะ มองเห็นสบายตามากขึ้น และยังรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto สร้างความเพลิดเพลิน ซึ่งแตกต่างจากรุ่นเดิมที่ไม่สามารถรองรับได้ค่ะ สำหรับเครื่องปรับอากาศนะคะ เป็นแบบอัตโนมัติค่ะ แล้วก็มี Nano E นะคะ ที่จะปล่อยประจุลบยับยั้งเชื้อโรคนะคะ เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวด้วยค่ะ และสิ่งที่ชอบมากๆเลยนะคะ ก็คือ Seat Ventilator นะคะ พัดลมระบายอากาศใต้เบาะค่ะ ที่จะช่วยให้ผ่อนคลายแล้วก็สบายเวลาที่เราขับรถค่ะ สำหรับผู้โดยสารด้านหลังนะคะ เรามีแผงควบคุมสัมผัสนะคะ ที่สามารถควบคุมเครื่องเสียง เปิดปิดนะคะ เครื่องเสียงแล้วก็เปลี่ยนโหมด รวมถึงเปลี่ยนช่องนะคะ เปลี่ยนเพลง แล้วก็เพิ่มเสียงลดเสียงได้ด้วย และนอกจากนี้นะคะ สามารถควบคุมม่านหลังไฟฟ้าได้ด้วยค่ะ
และยังสามารถเพิ่มลดอุณหภูมิภายในห้องโดยสารได้ด้วยนะคะ เรามาดูในเรื่องของระบบความปลอดภัยนะคะ Toyota Safety Sense ใน Camry ค่ะ เป็นเวอร์ชั่นล่าสุดค่ะ ระบบที่หนึ่ง ระบบ Lane Departure Alert ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนพร้อมพวงมาลัยหน่วงกลับอัตโนมัติค่ะ และยังมีระบบ แอล ที เอ ที่ช่วยรักษารถให้อยู่กึ่งกลางเลนโดยใช้กล้องและเซ็นเซอร์ทางด้านหน้าตรวจจับเส้นถนนและรถคันข้างหน้า และใช้ร่วมกับ Dynamic Radar Cruise Control ที่สามารถควบคุมและปรับลดความเร็วอัตโนมัติ ได้จนถึงรถหยุดนิ่งและสามารถตั้งค่าได้ตั้งแต่ยังไม่ออกตัวค่ะ และระบบที่ขาดไม่ได้นะคะ คือ Pre-Collision System ค่ะ ระบบเสริมความปลอดภัยก่อนการชนค่ะ อันนี้จะเป็นเวอร์ชั่นล่าสุดนะคะ ที่สามารถตรวจจับรถยนต์ คนและจักรยานได้ด้วย เพิ่มความปลอดภัยสูงสุดค่ะ ระบบอีกหนึ่งตัวนะคะ เอ เอช บี ค่ะ ระบบควบคุมไฟสูงอัตโนมัตินะคะ ที่จะช่วยให้ขับรถกลางคืนเนี่ยมีความปลอดภัยมากขึ้นค่ะ ระบบความปลอดภัยใหม่ที่เพิ่มเติมขึ้นมาใน Camry รุ่นนี้นะคะ ก็จะมีในเรื่องของ Intelligent Clearance Sonar ระบบนี้นะคะจะช่วยเตือนการชนด้านหน้าและหลังในขณะที่เดินหน้าหรือถอยหลังในความเร็วต่ำค่ะ และระบบ Rear Cross Traffic Braking ค่ะ เป็นระบบช่วยเบรกอัตโนมัติทั้งเดินหน้าและถอยหลัง กรณีถ้ามีโอกาสชนค่ะ ระบบจะส่งเสียงเตือนและช่วยเบรกอัตโนมัติค่ะ สี Camry ปรับปรุงใหม่จะมีด้วยกันทั้งหมด หก สีค่ะ Metal Steam Metallic ค่ะ สี Platinum White Pearl ค่ะ ขาวมุก สี Attitude Black ค่ะ เป็นสีดำค่ะ และสี Premium Red ค่ะ สีแดง ภายในจะเป็นโทนสีดำค่ะ ส่วน Graphite Metallic และ Burning Black Crystal ค่ะ ภายในจะเป็นโทนสีครีมค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรถ Camry นะคะที่มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะคะ ให้ดูมีความทันสมัยนะคะ มีความสปอร์ตมากขึ้นนะคะ รวมถึงเทคโนโลยีอุปกรณ์ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอุปกรณ์ภายในอุปกรณ์ความปลอดภัยนะคะ ที่สามารถตอบโจทย์สำหรับผู้ใช้งานได้อย่างดีทีเดียวเลยค่ะ ส่วนคลิปหน้านะคะก็จะพาไปแนะนำในเรื่องของผลิตภัณฑ์ตัวไหนของ Toyota นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้ก๊อตด้วยนะคะ วันนี้ก๊อตขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ